สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel ทุกคน ทุกคน คลิปนี้นะ ผมจะพาทุกคนมาดูดราม่านะ ดราม่าดาราชาวลาวนะครับ ที่ได้มาโด่งดังนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยทุกคน แต่ว่าชาวลาวเนี่ยเขาก็ไปดราม่าคุณธันวานะครับ ชื่อคุณธันวา สุริยจักรนะครับ ก็คือเป็นเด็กหนุ่มชาวลาว สปป.ลาวนี่แหละครับทุกคน ก่อนที่คุณเอ ศุภชัยเนี่ยจะพาเข้าวงการ ก็ได้มาเป็นพระเอกนะครับ ซึ่งผมก็เคยติดตามและดูคุณธันวาอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับทุกคน ก็มีคนลาวเขาไปว่าคุณธันวานี่นะครับ บอกว่าทำไมไม่พูดลาว เป็นคนลาวทำไมไม่พูดลาว เอ้า อะไรของคนลาวเนี่ย งงจริงๆ เฮ้ย ทุกคนครับ ก็ได้มีหนุ่มลาวเนี่ยมาตอบกลับนะครับ ให้กับคนลาวที่มาดราม่าเรื่องการพูดลาวของคุณธันวานี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหนุ่มลาวคนเนี้ยมาพูดมาตอบกับคนลาวด้วยกันว่ายังไง ไปฟังกันครับ
ສະບາຍດີເນາະ ເລື່ອງທີ່ວ່າດຣາມາແຮງທີ່ສຸດ ບ່າວສົງຊິເປັນຄົນກາງໃຫ້ເດີ້. ທີ່ຈິງແລ້ວມັນກະເລື່ອງຂອງເຂົາ.
ถูกต้อง
ເຂົາຢາກເວົ້າລາວຫຼືວ່າເວົ້າໄທ ມັນກະເລື່ອງຂອງເຂົາ. ອັນນີ້ບ່າວສົງນີ້ເປັນຄົນລາວແທ້ໆ ຍັງພ້ອມທາງນັ້ນໄດ໋. ເຂົາໄປຢູ່ໄທດົນແລ້ວ ຊິໃຫ້ເຂົາມາເວົ້າລາວມັນກະເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ທີ່ຈິງແລ້ວເຂົາກະບໍ່ລືມດອກຊາດລາວເນາະ. ບ່າວສົງເອງກະຍັງເບິ່ງຄລິບຕະຫຼອດໄດ໋. ແຕ່ເຮົານີ້ມາເອົາເມຍລາວເວນ ເຮົາກໍຍັງເວົ້າລາວເວນ. ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເວົ້າລາວ? ໄປເອົາເມຍພາສາ ເອົາເມຍຝຣັ່ງ ໄປເອົາເມຍພາສາອັງກິດ ປະເທດຫວຽດນາມ ເຂົາກໍເວົ້າຫວຽດນາມ.
ถูกต้อง
ຊິໃຫ້ມາເວົ້າລາວຢູ່ປະເທດເຂົາ ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ແຕ່ບັດເວລາເຂົາມາລາວຫັ້ນ ເຂົາກໍເວົ້າລາວ. ຊິໃຫ້ເຂົາລືມຊາດ ເຂົາລືມບໍ່ໄດ້ດອກ. ແບບຢ່າງເຊັ່ນ ບ່າວສົງໄປໄທນະ ບ່າວສົງຈະເວົ້າໄທເລີຍໄດ໋. ເວົ້າໄທເລີຍ ແຕ່ກັບມາລາວ ເຮົາກໍເວົ້າລາວ. ຊິໃຫ້ເຂົາລືມ ມັນລືມໄປ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ດອກ. ຂ້ອຍໄປຢູ່ປະເທດອັງກິດ ຂ້ອຍກໍ Hello, where are you go? My name is ຊິໃຫ້ຂ້ອຍໄປເວົ້າລາວກັບພາສາກັບຄົນຝຣັ່ງ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ໂອ້ ເຈັບຫົວເນາະ ຄົນໄປເມັ້ນຫັ້ນນະ. ດີແຕ່ເຂົາບໍ່ເອົາເລື່ອງເຈົ້າກໍພໍແຫຼະ. ຄັນເຂົາເອົາເລື່ອງມັນຍາກ.
เป็นไงครับทุกคน นะ ก็เป็นในสิ่งที่แกพูดนั่นแหละ นะ เขาอยู่ที่ไทย เขาแสดงละครไทยเนี่ย เขาก็พูดไทยพูดกลางเท่านั้น จะให้เขามาพูดลาว ภาษาลาวเนี่ย มันไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่า ฮะ ก็เหมือนที่แกพูด ถ้าไปอยู่ที่ต่างประเทศ อยู่กับฝรั่ง จะไปพูดลาวกับเขา เขารู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง นะ ไม่รู้เรื่อง จะไปพูดลาวใส่เขา เขาจะฟังไม่รู้เรื่องหรอก ก็เหมือนกับ ฝรั่งมาอยู่ไทย เขาก็ต้องเรียนรู้ภาษาไทย นะ แล้วฝรั่งเนี่ยไม่ได้เรียนรู้แค่ภาษาไทยนะ เขาเรียนรู้ภาษาอีสานด้วยนะครับ ภาษาอีสาน ภาษาใต้ ทุกวันนี้เราจะเห็นฝรั่งเนี่ยพูดภาษาใต้ ภาษาอีสาน ภาษากลาง ภาษาไทยเยอะมากๆ ทุกคนก็เขามาเนี่ย เขาจะมาพูดฝรั่งกับคนไทยได้ไหม ได้ ถ้าคนไทยเขาพูดฝรั่งเป็น แต่ถ้าจะมาพูด กับคนที่พูดไม่ได้เนี่ย มันก็ได้เกาหัวเงี้ย ฟังพูดคุยกันไม่รู้เรื่องทั้งวันเนี่ย นะ เพราะฉะนั้น ฝรั่งเขาก็ต้องศึกษาภาษาไทยเหมือนกัน จนเขาพูดได้ บางคนโอ้โห พูดอีสานแบบ อย่างนี้ ฮะ คนลาวเนี่ยเขาจริงจังกับชีวิตมากเกินไปหรือเปล่า นะ ก็ใช่อยู่ คุณธันวาเนี่ย เป็นชาวลาว เขามาอยู่ที่ไทยเนี่ยนานแล้วนะครับ นะ เขามาอยู่ที่ไทยนานแล้ว นะ ผมเชื่อเลยว่าเขาก็พูดภาษาลาวเหมือนกัน นะ เขาก็พูดภาษาลาวเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ แต่เวลา การใช้ชีวิตอยู่ในกทม. การคุยกับเพื่อนกับวงการ กับการแสดงเนี่ย เขาก็ต้องพูดไทยสิครับ อันสิให้มาเว้าลาวจั่งซี้มันบ่ได้ดอก มันบ่คือ ละครมันเป็นละครไทย บ่แม่นละครลาว เข้าใจบ่ ละครลาวก็นู่น กลับไปเบิ่งละครลาว มันจั่งสิได้เป็นสำเนียงลาว เนาะ เข้าใจบ่ จะมาดงมาด่ามาอะไร คนลาว เป็นชาวลาวแล้วทำไมไม่พูดลาว สมองเนี่ย ก่อนที่จะไปคอมเมนต์ว่าเขาเนี่ย สมองเนี่ย ช่วยคิดวิเคราะห์แยกแยะนิดนึง <laughs> เนาะ โอ้ มนุษย์ถ้ำนี่เยอะจริงๆนะ งงจริงๆ ฮะ เฮ้ย นี่แหละเนาะ เข้าใจอยู่นะ คำว่ามนุษย์ถ้ำที่สปป.ลาวเนี่ย ก็ยังมีอยู่ นะครับ ก็ยังมีอยู่ หัวจะปวด นะ พูดลาวหรือพูดไทยอะ มันก็พี่น้องกันทั้งนั้นแหละนะ ຈັກຊິມາຈົ່ມໃຫ້ກັນເຮັດຫຍັງ ຈັກຊິມາເວົ້າໃຫ້ກັນເຮັດຫຍັง คนลาวเขาก็ฟังภาษาไทยออก โดยไม่ต้องเรียนเลย คนไทยก็ฟังภาษาลาวออก ก็โดยไม่ต้องเรียนเลย มันคุยกันง่ายนะ มันคุยกันง่าย คนลาวพูดภาษากลางเต็มไปหมดทุกวันเนี่ย อย่าว่าแต่คนลาวพูดภาษากลางเต็มไปหมด ภาษาไทยไปหมดเลย ข้างบ้านเนี่ยก็พูดภาษาไทยกันเต็ม พม่า เขมร ลาว ก็ภาษากลางภาษาไทยกันทั้งนั้นนะครับ หัวจะปวดกับคนลาวบางกลุ่มเนาะ เขาเนี่ยสมองไม่มีหรือเปล่า คิดได้ไง งงจริงๆ นะ โอเคทุกคน มา ไหนเราลองมาฟังคอมเมนต์ของชาวโซเชียลกันด้วย ว่าเขามีความคิดยังไงนะครับ กับที่หนุ่มลาวคนนี้ได้ออกมาสวนกับไอ้มนุษย์ถ้ำ สปป.ลาว ที่เขาไม่รู้จักอะไรอีโหน่อีเหน่อะไรเลยเนี่ยนะครับ นะ มันเป็นสิ่งที่แกพูด แกพูดถูกนะครับ แกพูดถูกเลย ในฐานะที่แกบอกว่าแกเป็นกลาง แกก็เป็นคนลาวเหมือนกันนะครับ เป็นชาวลาวเหมือนกันนะครับ แกก็ได้พูดแทนใจหลายๆ คนนะ ว่ามันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ จะให้เขาพูดลาวมันไม่ได้ ทุกคนมาฟังคอมเมนต์นี้นะ คนนี้บอกว่า เจ้าอยากสิเว้าหยังกะเว้า เว้าโลด ภาษาไทย ภาษาลาว จั่งใดกะพี่น้องกันคือเก่า คนนี้เขาบอกว่า คนไทยอีสานใต้เว้าเขมร ทั้งๆ ที่ผิดกับเขมร เขาก็ยังบ่ว่าขายชาติเลย จริงครับ เรื่องจริง คนไทยคนอีสานเนี่ย แถวสุรินทร์พวกอะไรเนี่ย เขาก็พูดภาษาเขมรกัน เขาไม่เห็นดราม่า ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นผิดอะไรเลย เขาก็พูดกันอยู่นะ คนไทยเขาก็ไม่ได้มองว่าขายชาติอะไร มันก็ปกติ พูดปกติ <laughs> นี่ คนลาวยังมาดราม่าเฉย หัวจะปวด ตาย มาดราม่าว่าเขาขายชาติเหรอ เฮ้ย หัวจะปวด ความคิดต่อมานะ คนนี้เขาบอกว่า พวกบ่ให้เว้าสงสัยหนักหัวพ่อแม่เขามั้ง สุดจริงนะ คนนี้บอกว่า อะไรพวกด่าคนอื่นลืมว่าลืมชาติอะ คือพวกมีปมด้อย ถูกต้องครับ พวกนี้เขามีปมด้อยจริงๆ เนี่ย คนลาวบางกลุ่มเนี่ย ที่ก็หาว่าคนอื่นเขาขายชาติ แล้วก็ไปชอบคอมเมนต์ ไปชอบด่าเขา ไปชอบนี่ ว่าเขาว่าไอ้ยูทูบเบอร์ลาวเนี่ย ที่มาอวยประเทศของคนอื่น ไม่มาอวยประเทศตัวเอง ไปบอกว่าเขาอะขายชาติ อย่างนี้มาพอเขามาพูด พอพูดภาษาไทยมาพูดภาษากลางที่ประเทศไทยทำไมไม่พูดลาวก็ยังหามาเขามาขายชาติอีก งงใจกับ คนลาวบางกลุ่มพวกนี้เนาะ ที่เขามีความคิดแบบนี้อ่ะ ความคิดต่อมาเนี่ยคนนี้เขาบอกว่า เขามาทำงานทำอาชีพเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงประเทศไทย นะเขาไม่ได้ทำในฐานะเป็นตัวแทนคนลาว หรือทูตวัฒนธรรมลาว เขาทำตามบทที่ได้รับการว่าจ้างแค่นั้นอย่าพากันคลั่งชาติหลายถูกต้อง พวกคุณนะพากันคลั่งชาติมากเกินไปนะ เข้าใจหรือเปล่า เขาแสดงวงการบันเทิงที่ไทย จะให้เขามาเว้าลาวแบบนี้มันไม่ถูก นะครับ ดีนะครับเขาเป็นตัวแทนคนลาวได้มาแสดงเป็นพระเอกได้มาแสดงบันเทิงที่ประเทศไทย คุณสมควรที่จะยินดี นะครับยินดีกับเขาไม่ใช่มาด่า มาเขา ว่าเขาลืมชาติว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ก็เหมือนกับคนไทยที่ไปแสดงฮอลลีวูดไปแสดงหนังต่างประเทศนั่นคือเขาไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วย คนไทยนี่ยินดีสนับสนุนเห็นไหมครับ นะ อย่างนักร้องอย่างเงี้ยหลายๆคนที่ไปสร้างชื่อเสียงที่เกาหลีที่ต่างประเทศ โอ้โหนี่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะแต่นี่เป็นชาวลาวมาแสดงหนังเป็นพระเอก มาแสดงวงการบันเทิง ถือว่าเป็นตัวแทนของสปป.ลาวเลยนะที่เข้ามาแสดง มีบทบาทเป็นถึงพระเอก ได้มาแสดงที่ประเทศไทย ทุกคนแทนที่จะสนับสนุนยินดี แสดงความยินดี กลับมาดราม่าเขา สมอง โอ้ตายตาย เฮ้อถ้าเขาเป็นทูตก็ว่าไปอย่าง นะ ได้มา พูดวัฒนธรรมลาวอย่างเงี้ยทำตามบททำตามงานที่เขาได้อันนี้นะครับ ความคิดต่อมานะคนนี้ครับว่าจะคนไทยหรือจะคนลาวนะเราก็พี่น้องกันไม่น่าคิดมากเลย แค่ไม่เว้าลาวหน่อยเดียวเอง คลั่งชาติเกินไปแล้วนะ คนนี้เขาว่าจับใจสั่งสอนคนที่มันบูลลี่หน่อย เขาเข้าเมืองตาอยู่ก็ต้องอยู่ตาตามถูกต้องนะครับนะ คนที่เขาบอกว่าคนที่พูดอาจจะไม่ใช่คนลาวแท้ๆอย่าใส่ใจกับคนลาวบางคน เลยถูกต้องครับคนที่พูดในส่วนมากนะเขาจะอยู่นู่นแถบเขมรหรือเปล่า เป็นพี่น้องเขมรหรือเปล่า ผมว่าอยู่ เพราะส่วนมากเขมรเนี่ยมันจะชอบแบบนี้ ชาวเขมรแถบๆนั้นน่ะ จะชอบคลั่งชาติ จะชอบแบบคิดว่าคนอื่นนั้นลืมชงลืมชาติตัวเอง แถบนู้นหรือเปล่า นะ ผมว่าน่าจะใช่นะ คนนี้เขาว่างงกับคนลาวบางกลุ่มบางคนเนาะ เป็นอีหยังกับคนลาวเว้าไทย เว้าไทยเป็นแล้วเป็นหยัง คนนี้เขาบอกว่าเขามาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย ประเทศไทยจ้างเขา เขาก็ย่อมพูดภาษาไทยเป็นเรื่องธรรมดา นะ ขณะที่เขาพูด เขาก็อยู่ในประเทศไทย ไม่ได้อยู่ในประเทศลาว ถ้าเขากลับประเทศลาว เขาก็พูดลาว ถ้าเขาอยู่ประเทศไทย เขาทำงานที่ไทย เป็นนักแสดงไทย เขาก็ต้องแสดงตามบท พูดภาษาไทย เขาจะไปพูดภาษาลาว มันไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ในบท พวกซุม พวกซุมสู เข้าใจบ่ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ข้อยก็เป็นคนอีสานสายเลือดในอดีตกะลาวคือกัน นั่นแหละ ข้อยมาอยู่กรุงเทพครั้งแรก ก็เรียกลาว ก็เรียกว่าลาวคือกัน แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วแต่คิดซะว่ามึงก็คน กูก็คน แต่เหมือนกันนั่นแหละ เป็นคนเหมือนกันนั่นแหละ ถูกต้องครับนะ คนนี้เขาว่าเขาเป็นดาราที่ไทย เขาก็ไทยจะให้พูดลาวในรายการ ก็ไม่ใช่จะดราม่าอะไรกัน งงมากๆ <laughs> คนนี้เขาบอกว่าใช่ เขาออกรายการในไทย เขาก็พูดไทยถูกแล้ว ภาษาลาวภาษาอีสานไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนในประเทศจะฟังออกหมด ทุกคนนะ คนนี้เขาบอกว่าไปประเทศฝรั่ง เขาก็เว้าฝรั่งนั่นล่ะ คันเว้าลาวฝรั่งบ่เข้าใจดอก ถูกต้องครับ <laughs> คนนี้เขาบอกว่าทุกวันนี้โลกเขาเปิดกว้างแล้ว จะไปยึดติดอะไรกับภาษาพูด ตื่นได้แล้วนะคนลาว จะลาวอย่างเดียวมันไม่ได้หรอก จะให้พูดลาวอย่างเดียวเลยเหรอ โอ้โห งงจริงๆนะ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาว่าเขาพูดได้หลายภาษาถือว่าสุดยอดแล้ว เป็นนักแสดงมาหลายปีแล้วอยู่ไทย กลับไปลาวเขาก็พูดลาวนั่นแหละ ซุมสุ อย่าอะไรมากเลย อย่าคลั่งชาติมากเลย <laughs> คนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่ประเทศใดก็ให้เขาว่าประเทศนั้นนะ แต่เขาบ่ลืมชาติก็ดีแล้ว ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าพูดภาษาอะไรก็พูดไปเลย อย่าว่ากันเลย ไม่รู้อะไรนักหนาเรื่องมาก คนลาวพวกนี้แม่ จริงๆ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า อันนี้คนลาวนะครับว่า แม่นความเจ้า เขาแสดงหนังอยู่ที่ประเทศไทย ก็ให้เขาเว้าไทย เขามาลาว เขาก็เว้าลาวกับครอบครัวเขาคือเก่านั่นล่ะ เขาบ่ได้ลืมชาติดอก คนนี้บอกว่า อยู่ประเทศไทย เวลาสื่อสารกันกับคนไทย เขาก็ต้องใช้ภาษาไทย เพราะว่าภาษาไทยเป็นภาษากลางของประเทศครับ เราจะเอาคำพูดภาษาถิ่นมาพูดไม่ได้ ไม่ได้ บางคนเขาก็ไม่รู้จักภาษาไทย นี่เป็นภาษาพูดที่รู้กันทั่วประเทศแล้วครับ มันก็ถูกแล้วที่พูดไทยอะ ถ้าคุณกลับบ้าน คุณก็ไปพูดภาษาถิ่น ก็ถูกต้องแล้ว คนนี้เขาบอกว่า แม่นโลกมันไปฮอดไสแล้ว พอเขาเว้าไทยเว้าใส่เขาว่าตัดอะไร ดัดจริต พอเขาเว้าต่างชาติ อังกฤษ จีน พากันชื่นชมตบมือ คนลาวนะ เขาบอก อันนี้จริงๆครับ จริงๆ เขาอยู่ไทย เขามาพูดไทย บอกว่าเขาขายชาติ บอกว่าเขาดัดจริต อย่างนั้นอย่างนี้ พอคนลาว พอชาวลาว พอคนลาวนะ เขาพูดจีน พูดจีน พูดอะไรนะ แม่ตบมือชื่นชมเขา นี่ถูกต้องนะครับ นะ คนนี้เขาบอกว่า ไม่มีใครลืมชาติบ้านเกิดตัวเองหรอก แต่คนที่ออกมาพูดนะ ก่อกระแสเขาดัง คนลาวคนนี้เขาบอกว่า แม่นคนลาวซุมนี่ล่ะ ซุมเกาะกระแส เขาเอิ้นว่ากลุ่มลาวลืมชาติ ซุมนี่ล่ะ ซุมมนุษย์ถ้ำ คนลาวนะครับ นะ คนนี้เขาว่าจบปัญหาด้วยการไม่รับชาว สปป. ลาวมาเป็นดาราที่สุด ปัญหาเยอะทุกคน แยกแยะนะครับ แยกแยะ นะ คนนี้ว่าเขามาโตและใช้ชีวิตในไทยมากกว่า เลยพูดถนัดภาษาไทยภาคกลาง ไม่ใช่สาระเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคอมเมนต์นะครับ ชาวลาว ทั้งชาวลาว ชาวไทยก็มาแสดงความคิดเห็นเนาะ ก็มันไม่ใช่นะครับ สิ่งที่คนลาวบางกลุ่มพูดหรอก มนุษย์ถ้ำนั่นแหละ ผมเรียกเลย มนุษย์ถ้ำ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ไปหาว่าเขาลืมชงลืมชาติ ไปหาว่าเขาทำไมไม่พูดลาว งงจริงๆ พวกนี้นะ เฮ้ย มนุษย์ถ้ำเอ้ย มนุษย์ถ้ำ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนได้เห็นดราม่าเกี่ยวกับพวกคนลาวบางกลุ่มคนนี้ฮะ เป็นยังไงบ้าง ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมนะ ฝากกด Subscribe นะ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ หัวจะปวด มนุษย์ถ้ำลาว สะแม่นเนาะ ไปอยู่ไสเนี่ย ไปอยู่ไส ไปอยู่ไส อยู่แต่ในถ้ำ ออกมาเห็นแสงสว่างเนี่ยเปียง โลกเขาไปถึงใดแล้ว โลกเขาไปฮอดใดแล้ว เข้าใจบ่ เฮ้ย